สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคน มาทำ ผัดเผ็ดปลาสวายค่ะทุกคน นี่นะคะ ผัดเผ็ดปลาสวาย ใส่ <coughs> มะเขือพวงนะคะ แล้วก็กระชาย แล้วก็มีพริกไทยอ่อน กะเพรา ใบมะกรูด แล้วก็พริก แล้วก็มีเห็ดปวกอยู่ดอกหนึ่งนะคะ <laughs> เอ้ยสองดอกเนาะได้เห็ดปวกมาสองดอกก็จะเอาใส่ด้วยกันเลยค่ะ มา อันดับแรกใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า มาพบกับเชฟครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับผู้ช่วยเชฟเหมือนเดิม บรรยากาศฝนตกลินนะคะ
ตกเป็นอาทิตย์ละ ทำงานก็เปียกทุกวัน
ตั้งกระทะให้ร้อน อุ้ยทับพี <laughs> ทับพีเหรอ ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ
พริกแกงเราตำเองเนาะ
มีพริก
พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงเผ็ดๆ แล้วก็หอมกระเทียม
ตะไคร้
ตะไคร้
ว้าว
ผัดเครื่องให้หอม ทำง่ายๆค่ะ ตามสไตล์ครัวเตาฟืนเหมือนเดิม ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวเตาฟืน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มอบให้ทีมงานครัวเตาฟืนนะคะ เดี๋ยวจะผัดให้มันหอมก่อนนะคะทุกคน ผัดเครื่องให้หอมก่อน เลยค่ะ โอเคยัง
รออีกนิดนึง
นิดนึงเหรอ ได้
เติมแก๊สไหม
แก๊สแรงมากเลยค่ะวันนี้ ว้าว เติมแก๊สเข้าไป 2-3 ท่อน <laughs> ไม้ยางพารา
โอเคแล้วนะ หอมละ
ผัดเครื่องให้เหลืองหอมนะคะทุกคน ทำอาหารใจเย็นๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยจ้า อ่ะใส่พริกลงไปเลยเนาะ อู้ไฟไฟไฟ เผ็ดแน่นอนวันนี้ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดฉีก ว้าว สีสันจัดจ้านน่าดูเลยค่ะทุกคน ใส่เลย เร่งไฟก่อน ผัดเผ็ดปลาต้องไฟแรงๆ จวดจาดฟาดบึ้ม สีสัน สีสันเป็นตะแซ่บมากเลยค่ะทุกคน
อืม
ไฟแรงดีจัง
แล้วก็ปรุง ถ้าปลาสุกอ่ะ
เดี๋ยวไฟไหม้ด้ามมัน
หอมเนาะ หอมหอม
ใส่ไอ้มะเขือพวงลงไปก่อนไหม ที่มันสุก ช้าๆหน่อย ใส่มะเขือพวงลงไปก่อนเลยนะคะ ผัดแบบมั่วซั่ว <laughs> เหมือนเดิมนะคะ ตามสไตล์ครัวเตาฟืน ผัดง่ายๆ ชอบอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน ใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ อันนี้มีอะไรบ้าง
มีรสดี
รสดีอย่างเดียว อันดับแรกใส่รสดีลงไปก่อนจ้า กินด้วยกันก็ต้องช่วยกันทำนะคะทุกคน ตามด้วยแป้งนัว แป้งนัวจ้ะ น้ำตาลนิดหน่อย
เอาตักใส่ในนั้นหน่อยนี่
แล้วก็น้ำปลา
พอพอ โอเค
คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวปลาเละ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดใส่เครื่องแบบเยอะๆเลยนะคะทุกคน จะได้ไม่คาว สำหรับใครที่ไม่กินปลาสวายก็เปลี่ยนเป็น พวก ปลาอะไรดีอะ ใช้ผัดเผ็ดอะ
ปลาเนื้ออ่อนก็ได
ปลาเนื้อ้อ่อนปลาบึกปลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ปลาขาวอะไรอย่างเงี้ยก็อร่อยถ้าปีปลาแม่น้ำ เอาเห็ดลงเลยเนาะ
ปลาชะโดอย่างเงี้ยเหรอ
อืมเนื้ออร่อยนะ
เอากระชายลงมา
ปลาชะโดน่ะอร่อย
ไปหาหน่อไม้มาได้เห็ดปวกมา2 ดอก ล้างจนแบบไอ้นั่นเลย
กระชายนะคะส่วนพริกไทยเราค่อยเอาใส่ทีหลัง เพราะมันจะไม่ได้ดำ
ใส่กระชายลงไปค่ะ
น้ำสักหน่อยไหมเพิ่มน้ำไหม หรือว่าชอบแบบอย่างเงี้ย
ประมาณนี้แหละ
ชิมชิมหน่อย จะได้เติมน้ำ
ชิมรสชาติก่อนนะคะ ว้าว อร่อยนะ
ต้องเติมน้ำใช่ปะ
ปรุงครั้งเดียวแบบแซ่บเลยค่ะ
หอมหอมกระชายมากเลย
ฟ้ามันจะครึ้มๆหน่อยนะคะทุกคน มันอาจจะมองไม่ค่อยชัด นี่ สีสันน่ากินไหมคะ มา จัดไป
ใส่พริกไทย
ตามด้วยพริกไทยอ่อนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใบกะเพราเลยเนาะ
เดี๋ยวคลุกมันก่อน จัดจ้านในย่านนี้คือพริกไทยอ่อนจ้า เผ็ดร้อน อ่า
รอให้พริกไทยมันไอ้นั่นสักหน่อยก่อน
แบบ สลดสักนิดนึงเอากะเพราลงแล้วก็ กินได้เลย
ตั้งใจหั่นปลาให้มันเป็นชิ้นบางๆนะคะทุกคน มันเป็นปลาเนื้ออ่อนผัดไปมันก็จะแบบ ขาดหรือมันก็จะเละนิดหน่อย แต่อร่อยแน่นอนค่ะทุกคน แต่เพิ่มน้ำหน่อยอะเริ่มแห้งละ ถ้าเพิ่มน้ำต้องเพิ่มน้ำปลาหน่อยนะ อ๋อ เดี๋ยวใส่น้ำปลานิดนึง เพิ่มน้ำปลานิดหน่อยนะคะ อาจจะมีเสียงดังรบกวนหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่า เสียงจะเข้าไปหรือเปล่า เพราะว่าเขามีงานวิ่งอยู่ที่เขาค้ออะค่ะ เขามีงานวิ่งอยู่ใกล้ๆฟาร์มเนี่ยค่ะ อื้อหือ น่ากินมากเลยอะ
ขอชิมหน่อย
โอ้
พอแค่นี้
สำหรับน้ำแกง อร่อยแล้ว โอ้ยขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ สำลักความอร่อย
เราก็จะไปกินข้าวกัน
โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พริกเข้าคอ แต่มันอร่อยจริงๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ผัดเผ็ดปลาสวาย นี่นะคะ ใส่พริกไทยอ่อน มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย